อันนี้เราจะใช้ผ้าเคมีอ่อนนะคะ แปะให้เขาติดกับตัวปกนะคะ แล้วก็รีดพับตรงนี้มา ทีนี้เราก็เดินกดตรงนี้นะคะ เดินกดเพื่อล็อกผ้าเขาไว้ก่อน ให้ระยะห่างเนี่ย กะดูนะคะ คือเดี๋ยวเวลาเราเข้าปกเนี่ยเราจะเดินเส้นนี้ ดังนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นเส้นคู่นะคะ เล็งขอบตีนผีนะคะ ให้ขนานตลอดแนว จะเย็บกลับกับซับในนะคะ คือผ้าเนื้อนี้เนี่ย เขาจะมีความคลายตัว พี่หงก็เลยใช้ซับในหลบนะคะ เพราะว่าถ้าผ้าเนื้อเนี้ยอยู่ด้านใน คนใส่จะไม่สบายตัวนะคะ เรายังไม่ต้องเย็บตัดนะคะ เย็บกลับแค่ข้างบนพอ ยังไม่ต้องเย็บตัด เวลาเย็บให้เดินห่างมานิดนึง อย่าเดินชิดนะคะ เดี๋ยวเขาจะเบียด แล้วก็ระวังตัวซับในอย่าให้ย่น แล้วก็อย่าตึงมากนะคะ ให้เขาเรียบก็พอเราตัดหัวผ้านะคะ เดินเสร็จแล้วเราตัดหัวผ้าแล้วก็ขีบนะคะ ขีบตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นแนวขีบไหมคะ เขาจะแยกออกนะคะ ทีนี้เรามาเดินกดกันแรกค่ะ ถ้าไม่ขีบเนี่ยเขาจะตึงนะคะ เขาจะไม่โค้งตามรูปคอเรารีดปกแล้วเราจะได้อย่างนี้นะคะ เรายังไม่ได้เย็บตัดนะคะ ทีนี้เราก็จะมาหาตำแหน่ง ตรงนี้คือคอหลังนะคะ ขีด ใช้ช็อคนะคะ อันนี้ใช้ช็อคนะคะ ขีดตรงแนวขอบเนี่ยค่ะ อย่างนี้นะคะ อันนี้คือข้างหน้า แล้วเราก็นำคอเสื้อนะคะ ตัวนี้เนี่ยเวลาเข้าแล้วเนี่ย อันนี้จะอยู่ด้านนอกนะคะ ก็คือเข้าแล้วจะเป็นทรงนี้นะคะ เราก็นำคอเสื้อเนี่ยตัดหัวผ้าให้เล็กก่อนนะคะ เดินกดกับซับในให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้มีซับในก็เดินกดให้เรียบร้อย นำคอมาเช็คแบบนี้นะคะ เช็คคออย่างนี้นะคะ อันนี้คอหน้านะคะ ตรงนี้คือด้านข้าง แล้วก็อันนี้คือคอหลังนะคะ เช็คได้อย่างนี้แล้ว เราต้องการหาตำแหน่งด้านข้างนะคะ อยู่ตรงนี้เราก็ช็อกลงไปนี่ค่ะ ทีนี้นำซับในที่เรานะคะ เคาะที่เราช็อกเมื่อกี้นะคะ ลงไปแล้วก็ขีด เส้นทั้งหมดก็จะลงมาอยู่ข้างล่างแบบนี้นะคะ เราก็จะไปเข้าคอ ตรงนี้ก็จะคือจุดคอหลัง ตรงนี้ก็จะคือจุดตำแหน่งข้างคอ แล้วตรงนี้ก็คือคอหน้านะคะ เห็นเส้นนะคะ ทีนี้เราจะให้ชัดขึ้นนะคะ เราก็ขีดซ้ำลงไปค่ะ แล้วเราก็ไปเดิน ไปเดินเส้นก่อนที่จะเข้าคอนะคะ ไม่งั้น ไม่งั้นเขาจะยืดนะคะเราเดินเส้นก่อนที่จะเข้าคอนะคะ ไม่งั้นผ้าชิ้นนี้เขาจะยืดนะคะ เดินเข้ามาหนึ่ง หนึ่งขีดนะคะ อย่างนี้นะคะ เส้นอยู่ตรงนี้แต่เราเดินเข้ามานะคะ เราจะใช้เส้นที่เราเดินเนี่ยเข้าคอเราจะเข้าคอเนี่ย หัวผ้าเนี่ยเราต้องตัดให้เล็กเลยนะคะ เหลือแค่กระเบียดเดียวนะคะ ตัดให้เล็กเลยนะคะ เขาเราเข้าจากข้างในก่อนนะคะ อันนี้คือด้านในนะคะ พอตั้งแบบนี้จะเข้าจากข้างใน แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปกดด้านนอกนะคะ เนี่ยพอเราตัดหัวผ้าเล็กจะทำให้เราสามารถดึงผ้าเขาได้นะคะ ดังนั้นเวลาตัดผ้าเนี่ยต้องตัดด้วยความมั่นใจเลยค่ะ พอเราจะเข้าคอเนี่ยตัดให้เล็กไปเลยค่ะ ทีนี้เล็งเส้นนะคะ เล็งเส้นที่เราเดินเนี่ยให้ตรง ให้ตรงกับเส้นที่เราเนาคอไว้ แล้วก็เล็งหัวไหล่ด้วยค่ะ อย่าให้เขา อย่าให้เขาขาดหรือว่าเกินนะคะ อันนี้ใช้ผ้าซับในก็เลยต้องเดินเส้น แต่เดินเส้นอย่างเงี้ยจะทำให้เราเข้าคอง่าย ให้ไหล่ตรงกัน ทีนี้ก็ด้านหน้าอย่างนี้นะคะ จับคอตัวเสื้อเนี่ยให้ตึงเลยนะคะ โค้งๆนะคะ พี่หงก็เลยต้องใช้ครีมช่วย ให้ตรงนี้เนี่ยเจอกับตรงนี้ สุดแล้วเราก็ย้ำเราจะได้แบบนี้นะคะ ล้มหัวผ้าให้ถูกฝั่งนะคะ เพราะว่าเราเดินกดกันแลบไปด้านซับใน ดังนั้น เราก็จะต้องล้มแบบนี้นะคะ เส้นที่เราจะเดินตัดเนี่ยค่ะ จะต้องให้ตรงกับมุมคอเมื่อกี้เนี่ยนะคะ นะคะ ดังนั้นจะไม่ใช้วิธีเนานะคะ ถ้าเนาเราจะจับอย่างนี้ไม่ได้อย่าเดินสุดนะคะ เดินแล้วก็มาหยุด หยุด หยุดแค่ตรงนี้พอ แนวที่ต่อคอนะคะ ถ้าสุดแล้วเดี๋ยวกลับคอไม่ได้ค่ะ เนี่ยแค่ตรงนี้ ตรงเนี้ยแล้วก็หยุดนะคะ ไม่สุด นี้ตัดได้ แล้วก็ตัดหัวผ้าค่ะ แล้วก็ไปเดินอีกฝั่งหนึ่ง หัวผ้าตรงนี้เนี่ยใหญ่นะคะ ตัดออกค่ะ เวลาตัดหัวผ้าเนี่ย ตัดให้เขาเท่ากันเสมอกันนะคะ ตรงนี้ เจนออกไป ทีนี้เราก็พับออกมาค่ะ พับออกมาเราก็จะได้แบบนี้แหละ ทีนี้เราก็เดินกดนะคะ จะเดินรอบก็ได้ แล้วแต่เราจะดีไซน์นะคะ แต่อันนี้พี่หงไม่เดินรอบนะคะ นะคะ เราก็พลิกมาแล้วเราก็เดินกดเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ จับ มุมตรงนี้ให้ดี แล้วก็ตรงหัวไหล่เนี่ยเล็งให้ตรงกันนะคะ จับคอเสื้อเนี่ยให้ตึง ตรงนี้ก็ต้องให้ตึงด้วยนะคะ มาถึงหัวไหล่เราก็หยุดนะคะ ก็เช็คคอใหม่ ในตรงเนี้ย ก็ตึงแล้วก็ มุมตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยหัวผ้าตรงนี้อย่าให้แลบออกมานะคะ ให้เขาเข้าไปข้างใน ถึงสุดเราก็ย้ำ เราก็จะได้คอตั้ง ตามนี้เลยค่ะ นะคะ เราก็จะได้คอตั้งตามนี้นะคะ จะเห็นว่าเส้นตอนที่เรากดเนี่ย เขาก็จะตกร่องพอดี เข้าแบบนี้จะไม่ยาก เข้าจากข้างในแล้วก็มากดข้างนอกนะคะ ลองฝึกดูนะคะ อันนี้จะทำเป็น ซ้อนบอกค่ะ ต่อกับซับใน ตรงนี้เราต้องยึดไว้ ไม่งั้นเราเดี๋ยวเวลาใส่แล้วเขาเผยอค่ะ